หลบไป หลบไป มามีจะเอากล้วยไปฝากลิง กล้วยหลังบ้านเพิ่งสุก หมูโฟ หมูโฟกินไม่ได้ลูก กินกล้วยไม่ได้ ลิลลี่ you okay? อยู่ด้วยกันดีๆนะลูกนะ เพิ่งรวมแก๊งสำเร็จ ยายหนูดีกับหนูเตี้ย มารวมกับพวกนี้ อยู่ใกล้ๆกันกับครอบครัวแม่โอชินเนี่ยก็จะเห่าโหวกเหวกกันเป็นระยะ คืนความสงบให้คุณพ่อบ้าน โซนหน้าบ้านก็จะไม่มีหมาแล้ว ต้องพยายามใจแข็งกับเขา เจ้าหนูดีเนี่ยเป็นหมาที่เอาแต่ใจแล้วก็บ้าอำนาจนะ หล่อนก็จะชอบข่มเหงพวกนี้ โดยเฉพาะนี่แม่หวานตานี่ เจอกันวันแรกก็เล็บหลุดเลยเหรอลูก ไหนเอานี้ดูหน่อยสิ พันพลาสเตอร์ไว้ให้ไหน เธอแกะออกแล้วนี่ เล็บหลุดเลย โดนยายหนูดีฟัด ยายหนูดีนี่ไม่ค่อยถูกกับหวานตา ที่เขาไม่ได้ทำอะไรให้นะ เขาก็หงอกลัวตัวเองก็ยิ่งข่มเขา นี่เจ้าหมูโฟก็ไม่รู้จักปกป้องดูแลแม่เลย ตัวโตกว่าหนูดีแล้วหนูเป็นตัวผู้อีกต่างหาก เขาจะมีระบบ seniority ของเขานะ <laughs> เกิดทีหลังเขาก็จะ <laughs> ไม่กล้าหือกับตัวที่อาวุโสกว่า อยู่กันดีๆลูก อยู่กันดีๆ อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ อากาศดีนี่ มันไม่ให้อยู่นี่ กั้นคอกหมานี่ ที่เกือบครึ่งงานนี่ กล้วยก็ยังไม่สุกดี เอาไปให้ลิงดีกว่า คงจะไม่ได้ทำอะไรกินหรอก ไม่มีเวลาเอาไปแปรรูป เอาไปตัด จะแวะเอาไปให้ลิงแสมที่วัดป่า ไม่ได้ไปหาหลายเดือนแล้ว โอเคนะลูกนะ อยู่กันดีๆนะ โอเค Good boy หมูโฟ Good boy ยายหนูดี อย่ารังแกน้องนุ่ง โอเค โอเคลูก Good girl หนูดี Good girl โอเคลูก เดี๋ยวมีซื้อขนมมาฝากนะ หนูดี Good girl ลิลลี่ you okay? อย่าไปวุ่นวายกัน หมูโฟ หมูโฟ อย่าไปวุ่นวายลูก ไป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  อยู่คนละแก๊ง อย่าวุ่นวายกัน ไป หมูเตี้ย you okay? ไป มามีไปก่อนนะ เดี๋ยวมีซื้อขนมมาฝากว่ะลูก ไป โอเค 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 หนูดี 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 อย่าไปวุ่นวายค่ะ หนูดี ไป ไปนอนกลางวัน ไป ไปนอนกลางวัน ลิลลี่ you okay? แล้วลิลลี่เข้าไปพักผ่อนแล้ว ลิลลี่น้อย อันนี้ตัวเล็กกว่าเพื่อนเนี่ย เขาฉลาดนะ เขาจะมาหลบมุม ไม่มีใครมายุ่งกับเขา โอเคลูก โอเคลูก ลิลลี่น้อย มีเกาท้องให้ โอเค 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 อย่าขี้อิจฉานี่ ตามเข้ามา อย่ามาใกล้กันกับหมูโฟ อย่ามาใกล้กัน อย่ามาใกล้กัน นะ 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 ขี้อิจฉากัน โอเค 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 รักหมูโฟ รักหมูโฟ อ่ะ รักหนูดีด้วย อย่าใกล้กันลูก อย่าใกล้กันไป ขอร้อง อยู่คนละ แยกกันอยู่ แยกกันอยู่ โอเค ลิลลี่ you okay ลูก ลิลลี่น้อย นะ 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 อย่าใกล้กัน อย่าใกล้กัน หมูโฟ หนูดี ลิลลี่น้อย อยู่นี่แหละนะลูกนะ อย่าไปวุ่นวายกับเขา เดี๋ยวโดนรังแก โอเค หวานตา โอเค หมูโฟดูแลหม่ามี้นะ อย่าให้หนูดีรังแกหม่ามี้นะ หนูดี you okay? Good girl. โอเค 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 ไป เดี๋ยวมี อย่าใกล้กัน อย่าใกล้กัน เนี่ย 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 เพิ่งพูดอยู่หยกๆ อย่าวุ่นวายกันลูก อยู่คนละคอก อยู่คนละคอกไป เดี๋ยวมีมาซื้อขนมมาฝากนะ ลิลลี่น้อย เดี๋ยวมีซื้อขนมมาฝากนะ โอเค Good girl. โอเค Good boy. อยู่กันดีๆนะ ครอบครัวแม่โอชิน อยู่กันดีๆลูก อยู่ดีๆ โอเค โอเค เดี๋ยวมีซื้อขนมมาฝาก โอเค โอเค